ฮึบ
เอ้า
โอ้ย มันคือแบบที่คือ
นี่หักหมดแล้วเนอะลุง เป็นไม้
นี่นะนี่พี่น้อง่
ใช
หักขึ้นไปนี่ นี่รถตุ่มมานี่
กดโทรศัพท์ก็ไอ้ โอ้ยโทรศัพท์ก็ไอ้ละ
ฮะเอาโทรศัพท์ด้วยสิ เพื่อนนั่นเราอยู่
สวัสดีลูก
โดยสบายดีสบายดีบ่ได้ไปใช้น้ำมันนี่
บ่
ว่านี่คือว่าไปยัง
ไปเงินไว้
ไปงานวิทย์
โดย
ไปหลายบ่เงิน ฮะ
ได้เงิน300,000ไป 3 มื้อ
ไปสามมื้อได้300,000
โดย
มื้อละแสน
นี่ไปกลางเลย บอย
โดย
เป็ดมันจะได้
สามมื้อได้300,000สิ อ๋อ แล้วพ่อจะไปไหน
ลูกอยู่นำเขา ไปสิแหละไหม
เอาที่เลย เอาที่ก็ได้ ก่อนอื่นก็ทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยนะมื้อนี้ก็ได้ มาหาทั้งน้องหมวยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมากะ บ่ได้มาซื่อๆได้มื้อนี้พี่น้องก็มี แนวมาฝากมาต้อนทั้งน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เป็น ข้าวสารเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มี ไข่พี่น้องเอ้ยเนาะมาให้ทั้งน้องเพิ่นเห็นว่าเมื่อวานนี้คือจังว่าไป อันว่างานวิกว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางพระอาจารย์ที่ไว้วางใจทางหนวดเป็นสะพานบุญ ในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุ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 อีกรอบเนาะพี่น้อง ฮะ มีแต่ว่า พ่อเพิ่นบ่อยู่
นี่ไปแหละนะ
กินแรก
ฮะ
ไปหา กาแฟ
หากิซี่
โดย
หาใช่น่ะ ฮะ
แถวป้า
แถวป่า
โดย
โคก
ป่าโคกอีกบ่
โดย
ได้หลายบ่ไปแต่เทื่อน่ะ
เขากำลังไป
ยังบ่ไปอีกเทื่อ
โดย
เออ หาสิไปติ <coughs> โอ้ยกินได้บ่ขามเบิด มีแต่นั่นนั่งก่อนพี่น้องเอ้ยข้าวหนึ่ง เออ เอามานั่งกันก็ได้ไหม เมื่อยนะ
ตะโกน
ตะกู้ตะกู้ อย่างงั้น มาคือมาพี่ก็ได้
ทำจัง
อ๋อ
สบายดีนะ
เลย ไป อันนี้เอื้อยกับน้องพี่น้องเว้ย
ตะกู
เอื้อยกับน้องได้เพราะว่าลูกเอื้อยลูกน้องเนาะ
โดย
เพราะนางมวยนี่เป็นลูกของ น้องของแม่กึพี่น้องเว้ยเนาะ ถ้าก็ว่าเป็นเอื้อยกับน้องกันแหละแต่ว่าเป็นลูกเอื้อยลูกน้องพี่น้องเว้ย เนาะ ยกมาได้บ่ ไว้มาส่งแล้ว แล้วรับส่งนะ <laughs> เนาะ พอเราอยู่พี่น้องเว้ย ไม่ได้ไปเอาให้ไปเอา
รถแฉลงอันนี้ไปตั้งทางแล้วก็ อันนี้
คือเนาะ
<laughs>
คือได้โค้งไว้แล้วคือเด้อ
บัดที่ย่ออยู่พุ่นเด้
ฮะ
มีไผสิย่อให้อยู่หานเรา
ให้แล้ว
เขาก็สิไปย้อนแล้วหักแต่ว่า ย่อโค้งวันนี้
เออไปไป
ไปเหมือนกันกับนักมวยแหละไป ไปนั่งซาเล้งไปลูกไป แล้วสินั่งนัดไปนี่ แต่พอนข้ามไปพุ่นก็ได้
ได้ไปจีรถได้ ไปจีแล้วนะมุ้ย
ไปพุ่นไปนั่งรถซาเล้งไปก็ได้เขาสิรัดไปนี้
ไม่ปันหัดแตนวันหรือเปล่า
ตะวันดังไอ้
จักวันแน่ <laughs> เดี๋ยวแล้วสิใช่ไหม
อันนั้นแหละจีอันก็มาตะได้
มาตา เกิดกันไม่ได้ ที่ทำก็มา
ไปจีละ
จะให้ดิ
แต่ ก็จีเตะด้วย
นี่เห็นป่ะ
ตะเวียนรถด้วย
ก็
มาไอ้ยัดไปไกลเชียวมั้ย
ปะเลย อยู่สั่ง แซงเลยหวานเลยแหละ
เติมน้ำมันให้กุ้ยเนาะ ฮะ เติมให้ก็ได้ ไม่ก็ได้เดี๋ยวสิเบิด
บ้านยัง
ฮะ ไหน
ยัง เต็ม
โอ้จะเติมไม่ได้นะ
เติมมือเอาตลาดไม่ได้ใช้เลย
เติมเต็มทางบ่
บ้านนสิกา
19นี่พ่อแม่คุณเอาเด้อ ไปเลือกเอา
Lẹ đấy, lẹ đấy.
นี่นี่มาพี่
เอาอยู่ไปเลย
อยู่ไหมอยู่รถ อยู่รถอยู่รถมวยอยู่น้ำเกลือกันนะ
นะมานี่แล้วก็ได้
มาหามกันพี่ ผมมาหามพี่ มาหามได้ปะ
พอแล้ว
เออนะโอ้ยใช่หอยกุดมาเลย
Vì tụi vì thò lọt cái chụp mày là cái trắng này đấy.
มาอยู่ได้ปะ
มันมาแหละ
Phá lời trong kỳเลย
เอา งาม มาเอา ฮึบ โอ้ยแบบพี่คือ
โอ้ย
เป็นสีลูก
เอาไม่ได้นั่นกว่าไปได้ พักกันพักกัน
เยี่ยม มาขึ้นไป ขึ้นไงก็ได้ย่างก็บ่ ไปปะย่างก็ได้ให้คือครับคนเดียว
เอาจ้า
เอาย่างเราพี่ปะ
เอาปะอะไร ไปปะทานไหน
เดินนำกับพี่ใจ มันหลายล้านเลย ไม่หน่อย
ฮะ
มันหลายล้านเลยเนาะ
ร้อยกว่าเลย
ร้อยกว่าล้านบ่อยล่ะ
จะว่าหน่อยบ่ฮะ
ร้อยกว่าล้านพี่น้องยังไว้แล้ว
เออ ว่าร้อยกว่าล้านเลย เออขึ้นไปบอกแบบขึ้นไปเลย ขึ้นไป เออ เลี้ยวเลี้ยวไง ลาตลอดไหม
เอาที่ได้แล้ว นั่นแหละ
มา
ได้ไปถึงเพื่อนอุ้มขึ้นได้ป่ะบัดนี้ ฮะแบกขึ้นได้ป่ะบัดนี้ ฮะ
บ่สาม
ฮะ
บ่สามอุ้ม
อายุไหมล่ะ
ว่าไงนะ
อายุไหมตายไหม
บ่เคยอุ้มบ่
บ่
ฮะ ได้บ่ <laughs> ยังบ่อุ้มขึ้นก็ได้เนาะ
โดย
โอ้ย บาดนี้เนาะ พอเพิ่นก็ไปอันนั้น ไปหากิซี่เนาะเว้ย
โดย
กิซี่โลเท่าไหร่กิซี่น่ะ ฮะ
โล 50
โล50
โดย
เอาเลยยังไงน่ะ ไปจังไดก็รู้สึกว่าเสียงอาจอหลายเนาะช่วงนี้ เพื่อนคือกะป้าด เสียงคบกันสนั่น
เพื่อนคือ สามโตเด้
ในเพื่อนตัวนะ
แม่น
เอามาใช้3ตัว
เอามาทางเอื้อยเพิ่นแน่เด้
บ่
แม่น อันเลี้ยงอีกตัวน้อยๆอีก สองโตสามโต
คักดี โล50,000ติ
โดย
ได้เทื่อจักโลให้เขาว่าไปขาย
เขาบ่ได้ไปขาย
ฮะ
ยังไปหา
บ่ได้อันไปขายแต่ละเทื่อนะยัง ฮะ
ได้หา200,000
แต่ละเทื่อนะ
โดย
หาจากมื้อได้จังได้ขายทีนึง
สามมื้อพุ่นละ
3มื้อ
โดย
3มื้อติ3มื้อจังได้ขายทีนึง
โดย
โอ้ เป็นต้นกี่ซีบ่ได้ง่ายนะ
ยามนี้เนาะลุง
ฮะ
ไปยามนี้เนาะ
แม่น
ไปหาหางมดแดงจนบ่เห็น
เป็นต้น
ว่าหางป้าโธ่มีแต่หางนกไอ้ตายเลยนี่
ไหน เฮาลงไปจิบ หากี่ซีกับพ่อกับพ่อนคำขืนห้างบัวแดงเวทนี่แหละพี่น้อง
ก็ สำคัญนั่นแหละ
โอ้โกยคือกันเห็นกกตัวใดขึ้นกกตัวนั้นอยู่
เนาะ มันอันนั้นต้นใหญ่เนาะ ต้น บางที่ก็ใหญ่กว่าต้นม่วงนี่อีก
ก็เจ้าขึ้นได้
มันบ่ได้ต่ำแบบที่ไหน
แม่น
มันจะสูงกว่านี้พี่น้อง กี่ซีอันซีโคกกี่ซีดงบ่กี่ซีแบบใด
ที่โคกเลย
โคกบ่
เด้อ
โดย
มันกี่ซีดงเนาะ
สีดงบ่มี
โคกธรรมดาพี่น้องเว้ย ว่าแบบกี่ซีดงมัน ในดงมัน
กิเชก็เคยไปหานี่ลูก
เคยบ่ตัวกะ
เคยไปกับทางแม่เพิ่นเอื้อยเพิ่น
บ่ แม่นน่ะ เคย
ไปเราขึ้นเรามักขึ้น
นี่แหละ
แม่น
บ่เกิดปีลิงบ่
<laughs> ແລ້ວມາຂຶ້ນໄດ້ ຄັນຄືຊັ້ນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນ.
ขึ้นต้นไม้ต้น
แต่กล่องฟ้าไม่โตยังก็ขึ้น
แต่ว่าเป็นปีลิขึ้นเกิดปีลิงนั่นเนาะขึ้นต้นไม้ต้นตอกเก่งอยู่เด้ ต้นไม้หางหมูแดงมื้อนี้ก็ บอกให้ขึ้นบ่ให้ขึ้นก็ยังขึ้นโอ้เทื่อหน้าเทื่อใดตัวสิไปหาต่อยผู้เดียวผู้เดียวเด้อแบบนี้เด้อ
<laughs> ก็ไปกับเมา กูขึ้นตลาดลงเลย
โอ้
อ้าว
ยแบบนี้อันตรายนะ บางเทื่อบักก็แล้วง่าไม้เวลามันดีดนั่นมือหลุด เนาะอันตราย เนาะ เอาไม้สาวยาวแบกเวินๆไปห้างน้อยห้างใหญ่อยู่ต่ำอยู่สูง ทำได้กันแย่ได้เบิดอันนี้ซัก
บอกปลาวเด้มันก็ย่างอ่ะขวบไปคือ
บุกปลาเราเขาก็แบกแกเอา
แกจังไหนลุง
เอาเป็นแบกมันก็แบกลากไปนี่
ก็ปอดจะก็ถือไปเนาะ
เออ
ดึงไป
คิดนักเรื่องนี้ก็ได้
<coughs>
เนาะปลาเราเพิ่นว่า ปานว่าสิปลาเราดีคือเขาไปมื้อนี้ก็เพิ่น มันก็ฮกอยู่แต่ว่ามันก็บ่แม่นซ่าแบบ
กว่านั้นได้ลุงคือไปแต่ละเถื่อได้เนาะ
ฮะ
แบบ ไปมันสิไปตามดงแบบนั้นมันเป็นดงอ่ะ
เออแต่มันจังได๋อันนี้ไม่สาวทำไมจังไผนี่นะนี่กำลังดี
ไม่ใช่
เออทำนี่ครับนี่มันเป็นไง
ไม้ไผ่เฮือนโตหม่องอันข้างหัวเนี่ย โอ้ไม้ใช่นี่
บ้านบ้ากวดนี่
เรียงเลย
เออ
ไม้ใช่น่ะ
บ้าโบ
ได้หลายบ่
ลาย
บ้านเจาะบ้า
ฮะ
บ้านเจาะ
โอ้ยจ่าเอิมกันบ่
หึ
มาพี่เรียนเนี่ยนะ
สบายเด้คือ
ก็ถามว่ามีกบบ่
ตามไปยังก็พี่อา
มีโ
บ่มี
ปวดทางไปพี่
อมีแล้วว่าบ่มีกบ ตัวถามว่ามีกบ มีแต่กระปู
ตามบ่มีอาเจ้าบ้าง
เอออาจกบ่
อาเจ้า
เจาะ
อาโจะ
เลย
โจะนี่คือกบ
เลย
พี่น้องเว้ย มาอยู่จนเท่าใดเดือนหาชู้ว่าคืออาโจะคือกบ <laughs> นางมวยกับเคยไปว่าต่อยไข่มดแดง
เคยไป
เคยไป
โดย
เคยไปชื่อต่อยเป็นอยู่บ่ล่ะ
เป็น
เป็นบ่
โดย
โอ้เก่งเอ้ย เขาบ่ได้ขึ้นนี่คือพรคำนะวะ
มดแดงเขาคือเป็นต้มเลยเด้ลุง
ฮะ มดแดงนะ ว่าเขาคบเฮาน่ะตั้งแต่ปีกายยังบ่เซาเลยน่ะเป็น
บ่ว่าดอก
เอ้า มันเป็นแผลเป็นนะ
มันเป็นแผลจังได
เอ้า
พี่พุ่นเป็นแผลสิ
คือไปกายในกว่าในจะมันล้างออกมือคือแพ้มันจะเป็นแผล
บ่มัน บ่เป็นแผลนี่เด้ มันเป็นห้อยคบเลยเนี่ยแต่ปีกายนี่ผู้ใด เออ แต่ปีกายนี่ถ้าซุมื้อนี่บ่ออกมันเป็นแผลแต่กาแดงๆแบบว่ามันแผลมันเซาแล้วแต่มันเป็นแผลแบบว่าเป็น เฮารู้สึกว่าเป็นห้อยคบอะนะ สองแผลแต่ปีกายพู้นไปต่อยกับ แม่ตี้ ต่อยหน้าแหละ
ลูกนี่จะว่าให้คือมันน่าเชื่อเลย มันแดงกว่ามันจะเป็นแผลได้เป็นกาย มันจะ บ่รอดแต่ว่าลูก
เออได้จ้ะเนาะ ยังบ่เชื่ออยู่
อะไรขนาดกูเต้นน้อยกูจนบาดเต็มหมดแม่นมันจะเป็นแผล อันนี้ไม่
เขาบอกอ่านจะเปิดได้แล้วนี่เขาเบิ่งได้ เปิดปีกายนี่วะ มันเศร้าอยู่ โอ้ได้หมูแดงมันแสบเลย
เนี่ยมันถึงเด้มันหลอกออกเลยเนาะ
เอาน้ำมวยเป็นยังไงนี่มวยห้อยหมูแดงมานี่
มันเป็น
ฮะ บ่แม่นบ่ห้อยหมูแดงครบนี่ เด้นี่
มันแดงหมด
ห้อยหยัง
คันธรรมดาแล้ววะ
มันชอบดิ
หือ
คัน
คัน
โดย
ตั้งแต่นี้
เข้าได้บ่ยานะมัน
หึ
ถามตัวกันแล้ว
จะได้กันเรา
ฮึบคิดอยู่
เครียดมีกี่ตัวเอง
กินข้าวเครียด
เขาเครียด
โดย
เอ้ยเขาเครียดกะเพื่อจะคิดได้ เนาะ เพื่อจะคิดได้พี่น้องเขาเครียดว่ะ
จนลืมเนอะ นี่แหละลุง
ฮะ
บางทีคือจะลืมคือกินข้าวกินดุโพดจุดนะ
บ่ คือเคยมาจากเทื่ออะไรเทื่อหลัง
มาเรื่อยๆนะ
มาเรื่อยๆ ตัวมาหยัง
มาเล่นก็มี
มาดินบ่
นะ ช่วงว่างานบุญอยู่บ้านเทิมหน่อยก็คือมาพี่จอดรถ
บ่
นะ
แต่ว่ามาถ่ายกับทีมงานนี่หาสิมาแต่กับเฮานี่บ่
มากับทางอายเพิ่นบ่ตูน
มากับการ์ตูนบ่
โดย
หาแต่มากับเฮาหาสิมาทีเดียวนี่เนาะ
แม่นบ่ แม่นบ่
ก็ดัง
แม่น แม่นที
<coughs>
น่าก็กับไม้เด้แม่น
มี
อายเด้
แหละ
ลุงหนวด
น่าก็
ก็นะ อ่ะ
จะแม่นไม้เจอหน้าไทยแม่นอาย
ไอ
อัน ตอนนั้น มากับทาง
ตอนลูกเมื่อเช้า
มากับไผ บ่ได้มากับเฮาเทื่อใดตู่
แม่น
แต่ยังน้อยๆเพิ่น
บ่แต่น้อยๆพู้
อ้าวก็พวกก็อ้าวอันนี้
เพิ่นพูดน้อยๆนะ
เนย
แม่น
บอกกันดีว่าโตน้อยๆพู้นนะ
บ่
โอ้ โอ้ย
<coughs>
งงเลย
อรกตา
ถ้าเข้าเนี่ยสิเฮ็ดได้เอาขึ้นเฮาย่านอย่างเดียวนี่เอาขึ้นไปตอนนั้นลดลงมานี่เธอสิบ่ เจ็บเบิดบ่นี่
อืม
หาเฮือนตะลุดน่ะ
ไว้ในเตียงก็ได้แล้วนะ
เอาบ่แม่นต้องเว้าให้พี่น้องเห็นเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะฟังคำ
สิหักหมดแล้วเนอะลุง เป็นไม้
นี่นะนี่พี่น้อง่
ใช
พาขึ้นไปนี่ นี่รถตุ้มมานี่ ลุงหนวดสิบ่อันพิการบ่ สูงซ้ำคือเฮือนนางพันตอนนั้นว่าเฮือนต่ำ ก็มีแต่สิ ป้าไว้ในเตียงนะครับ ให้พรมายกขึ้นเอาเนี่ยคุ้มไว้เนาะ
มีแต่พระวัดดับมันนี่เนาะ
การพ้น แต่เขาตะกี้ก็เห็นมุงบ่
มุงเอีย
มุงเลยนี่
บ่มี
บ่มีว่าซะ
มันบ่แม่น
บ่
ตาลาย <laughs> เอาสากเดี๋ยวหนวดก็จะ มอบให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ มอบเนี่ยเดี๋ยวค่อยยกลงเนาะให้น้องเพิ่นขอบคุณทาง อาจารย์ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มานั่งตะกู้ปะตะกู้ไว้เด้อตะกู้นี่แหละ ตะกู้เลย ตะกู้ดีๆ เจ็บๆลงก็ได้เยอะมันให้มัน เออ
น่าก็พันคำกี้
น่าก็คือ
เฮ้ย ให้เป็นพรคำน่ะ บ่
<laughs>
ให้เพิ่นตัว
น่า อาจจะมารู้มันกัน
ฮะ
น่ารู้ฟันคำ
เขาเอิ้นตัวบ่
แม่นนักก็จะเอิ้นลูกแล้วนะ
มา
บ่ คนละพรคำบ่จ้ะ
คือบ่ได้รู้จักเคยจะไปเอิ้นคืออีหยัง
บ่
บ่ได้ลืมกับเขา
สนอกกะเขาเรื่องเลยพี่น้องเนาะกะลุงหนวดมาในมื้อนี้ลุงหนวดก็ได้ซื้อข้าวสารซื้อ มีไข่พี่น้องเนาะ มาให้ทั้ง น้องมวยซื้อกะไข่นี่กะ อุดหนุนมาจากห้านกึพี่น้อง
เลย
มาม่าก็มาจากห้านกึ แต่ถ้าว่าไข่คำมันเน่าก็โทษกึ
อ้าว
เพราะว่า
จดหานไว้ได้ลูก
บ่โทษโต มาม่าก็คันบ่แซ่บก็โทษกึ
โอ้ยก็เป็น
เห็นได้จ้ะคำเข้าคำแข็งโทษท่านนี้
โอ้
รอดไปแล้วเกอะ เด้อ
โดย
ทั้งหมดทั้งมวลในกาบ่แม่นเงินลุงหนวดดอกเนาะก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทย
แสบบ่แสบก็จะแลมีชั่ว กูกินได้
เป็นทางพระอาจารย์เนาะเป็นทาง พ่อฮัก ของ พรของลาพรแต่ว่าเพิ่นก็เป็นหลวงพ่อนั่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็นับถือทางลาพรว่าเป็นลูกฮักพี่น้องเนาะเราก็เลยอนุญาตด้วยว่าหลวงพ่อฮักก็ได้กันพี่น้องเลยเนาะ
เลย
เพิ่นก็ได้ กาหลักๆเลยก็ คือเป็นบารมีของน้องพรเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ ช่วยเหลือทั้งพรหลายก็ได้ทั้งผู้นี้ก็เลยว่า กะ ทั้งลาพรน่ะได้พี่น้องเนาะก็ได้แนะนำทั้ง พระอาจารย์เพิ่นว่า ก็ยังมีครอบครัวที่เพิ่นที่ยังขาดแคลนอยู่ขอ รอความช่วยเหลืออยู่ก็หลายหม่องอยู่ว่าซั่นเนาะเพิ่นก็เลย
เลย
บีแบ่งส่วนหนึ่งเนาะมาให้ทางนางหมวยพี่น้องเว้ยเนาะ ทีนี้แหละลุงหนวดก็เลยเอาละพรมานำเนาะพี่น้องเพื่อว่าได้เป็นพยานหลักฐานนำกันนะเนาะ เนาะ ก็มีแต่เจ้าเด้อ ขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เด้อ ขอบคุณเป็นอยู่บ่
นบ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี ให้ຮັ່งให้มี ให้ร่ำให้รวย สา
สาธุ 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 สาธุเนาะ เนาะ กะคือเพิ่นเป็นทางพระอาจารย์เนาะ เฮากะมีแต่ว่าให้ขอบบุญขอบคุณเพิ่น ขออนุโมทนาสาธุ แล้วก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นกะ เพิ่นว่าจั่งใดพี่น้อง เพิ่นเป็นพระเป็นเจ้าครูเนาะพี่น้อง เนื่องจากเป็นพระ เพิ่นเป็นพ่อออก หรือว่าเป็นตามภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังนะพี่น้อง หนวดก็ หนวดก็บอกบ่เป็นนะพี่น้อง ขออภัยนำเนาะ แต่พ่อออกกันบ้านเฮาเดี๋ยวพี่น้อง แต่ทางไทยเพิ่นเอิ้นจัก เอิ้นเป็นหยังเนาะ หนวดลืมกันได้พี่น้อง มันจะอยากลืมกันเลยเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ส่วนน่ะมีแต่ว่าลุงหนวดก็ขอขอบคุณกับในนามลุงหนวดเป็นสะพานบุญตางหน้าให้ทางพระอาจารย์ ที่เพิ่นไว้วางใจให้ลุงหนวดซื้อข้าวสาร มีไข่เนาะพี่น้องเนาะ มาให้ทางน้องมวยก็ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อ อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ สาธุนำหลวงพ่อเพิ่นเนาะ ที่สุดได้ซอยทางน้องมวยที่เห็นสภาพเฮือนซานก็คือเห็นแล้วพี่น้องเนาะ กะลุงหนวดจะบ่กล้าเอาเข่าเอาขึ้นพี่น้องเอ้ย ถ้าขึ้นไปแล้ว มันหักลงมา มันเจ็บมานี่ ผิดพลาดมา เพราะว่ามันสิบ่คุ้มต่อการสูญเสียพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไว้ให้ทั้งพ่อเพิ่นเอาขึ้น ผู้เพิ่นชำนาญ เคยขึ้นเคยลงพี่น้องเอ้ย ถ้าลุงหนวดขึ้นไป ถ้าว่ามันหักมาแล้ว ลงมาถืกท่า คันได้พี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดไปแล้วบ่ถืกท่านี่ แขนหักบ่ ขาหักบ่ เมียกับลูกลุงหนวดอดโลดเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวจะกินโลดเลยเนาะ
โดย
เพราะว่าเมียเฮา <coughs> ก็อาศัยทั้งเฮาเป็นเสาหลักในครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ส่วนที่เอาขึ้นได้ก็คือเป็นส่วนนี้แหละเนาะ เป็นไข่พี่น้องเอ้ย กับหมี่เด้อ เนาะ เอาขึ้นไว้เพิ่นนี้เด้อ
โดย
เข่านี่ก็หามลงไปไว้หั่น แล้วก็เอามาคุมไว้ นั่งเฝ้าถ้าพ่อเจ้ามา
โดย
<laughs> ได้จ้ะเนาะ มันขึ้นยากเลยพี่น้องเลย ขอโทษขออภัย ขึ้นไปผมกระโดดก็ได้ ผมก็บ่มั่นใจเด้อมันเนาะ พ่อเพิ่นก็ยังสิมาอยู่แล้วเนาะ
โดย
ถ้าว่าพ่อเพิ่นบ่มานี่มันอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องเนาะ เนาะ ไปจะเอาตัวนี้ขึ้นไว้ซะ ขึ้นไว้ก่อน
ตั้งกองกึกกักไว้เลย
เอาขึ้นมาพี่น้อง เอ๊บ ไอ้ตัวนี้หามไปพุ้น มา เฮ้ย ขึ้นเลยบ่บัด
ไปใช่
ไปพุ่นแล้ว
โดย
กับเรียบเตะกับกล้องนี่
เดี๋ยวหาน้องหมวยมาก่อน มา ยูรถไปก็ได้ ตัวก็ยูรถไปอีก มา อึ๊บ อึ๊บ เอ้า ให้เราไปนั่งเผาอยู่นี่เนาะ อุ้ม อุ้ย กวยลูกอยู่พี่น้องเว้ย ต้องแต่งต้องแต่งอยู่ ไม่ก็พาหนีพ้นกับแห้งอีกเนาะ
จ้าอยู่
เด้อพี่น้อง สาเหตุที่เมื่อบ่กล้าขึ้นคือแบบนี้ ตึ้มว่านี่ บ่ได้คุ้มพี่น้อง <laughs> มันเว้าบ่ได้เด้อ อิหยังเกิดเเหตุบ่คาดคิดเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะ สมาธิ เนาะ อ่ะ ก็มีแต่ว่า ลุงหนวดกะสิขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องนะ พบเจอในคลิปหน้าเนาะ ในคลิปนี้ลุงหนวดเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งาม เสียผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่เบิดทุกคนเนาะ แต่คลิปนี้ลำลาเด้อ สวัสดี